สวัสดีครับ หลังจากที่ปล่อย iOS 15.5 Beta 1 ไปหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็เงียบหายไป ตอนนี้ Apple กลับมาปล่อย iOS 15.5 Beta 2 ให้ได้ทดลองทดสอบกันต่อแล้วครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มาพร้อมกับคุณสมบัติการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ชวนให้อัปเดตบ้าง เพื่อนๆ สามารถดูคลิปรีวิว iOS 15.5 Beta 2 ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะติดตั้ง iOS 15.5 เวอร์ชัน Beta สามารถดูวิธีลงทะเบียนได้ฟรี ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้เลยครับ เราไปทดสอบกันเลยครับ เริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 15.5 Beta 2 บน iPhone 13 Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core ลดลงนิดๆ ส่วน Multi Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับ เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ลดลงเยอะพอสมควรเลยครับ เป็นการลดลงอย่างต่อเนื่องด้วยครับ จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ ผลลัพธ์จะต่างจากเดิมหรือไม่ จะใช้มากขึ้นหรือน้อยลง ไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากัน และตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPhone 13 Pro Max นั้น เนื่องจากจอภาพของตัวเครื่อง ใช้จอแสดงผลแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆ อาจทำให้จอแสดงผลเสียหาย เกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไป หรือที่เรียกว่าอาการจอเบิร์นได้ครับ ดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทำการทดสอบนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ทำการทดสอบทั้งหมด 3 ครั้ง สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่ 50% เท่ากัน และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆ ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลัง แล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ 1 ชั่วโมง 15 วินาที อีก 15 วินาทีเผื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone 13 Pro Max ปรากฏว่า iOS 15.5 Beta 2 ประหยัดแบตเตอรี่ดีเหมือนเดิมครับ ใช้แบตเตอรี่คงที่เท่ากับ iOS 15.5 Beta 1 และ iOS 15.4.1 ตัวเต็ม โดยใช้ไป 2% เหลือ 98% ผลลัพธ์ยังทำได้น่าพอใจครับ การอัปเดตเป็น iOS 15.5 Beta 2 บน iPhone 13 Pro Max นี้ ความเร็วโดยรวมยังทำได้ดี ส่วนแบตเตอรี่ก็ประหยัดคงที่ไม่มีอะไรน่าห่วง เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้อัปเดตกันต่อได้เลยนะครับ สัปดาห์หน้าจะมี Beta 3 หรือต้องรอไปอีก 2 สัปดาห์ มาเมื่อไหร่เพื่อนๆติดตามผลการทดสอบได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ